Baby นะ <laughs> ร้องเพลงนี้ที่ไรก็ยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้ง แล้วก็ยังรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงนี้ให้ฟังครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมรักมากๆเพลงหนึ่งเลย พี่แอมแต่งเพลงนี้ได้ไพเราะมากๆขอบคุณมากๆเลยครับ มีใครรักเพลงนี้เหมือนผมบ้างไหมครับรักชื่นใจ ชื่นใจนะครับ ก็ ผมยังมีอีกหนึ่งบทเพลงครับที่ อยากจะร้องให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการก้าวข้าม ข้ามกับผ่านไม่รวมกันสิ ข้ามผ่าน หลังซึ้งเลยอ่ะทำไมลิ้นพันเนี่ย <laughs> ผมก็มีอีกหนึ่งบทเพลงที่อยากจะร้องให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ข้ามผ่านความฝันที่เลวร้ายหรือว่าประสบการณ์อะไรก็ตามหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ ขอมอบเพลงนี้ให้ทุกคน เลยครับกับเพลงญี่ปุ่นที่ผมชอบมากๆเพลงหนึ่งเพลง Michi Teyu Ku ครับ